อืมเส้นข้าวปุ้นก็งามอยู่แต่ว่ามันสั้น ใส่มันถั่วหลายหลาย อืม อืม สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามื้อนี้สาวในสิพามากินก้อยข้าวปุ้นใส่กุ้งสะดุ้งเด้อจ้าพี่น้องป้าถูกบักหลายเต็มถาดอาญะอยู่นี่ผู้เดียวเด้มื้อนี้แหละหมดบ่หมดก็อย่าว่ากันเด้อจ้าพี่น้อง นี่ผักบุ้งลวกค่ะอันนี้ก็เลือกของปอครัวกินนั่นล่ะเออ มามา แซ่บบ่ เอ้ย กินจั่งใดให้มันแซ่บ บ่สำบายหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้องโอ้ย เสียงปากก็แหบ เนี่ย อืม อืม กุ้ง โอ้ย เส้นข้าวปุ้นก็งามอยู่แต่ว่ามันสั้น อืม อืม ใส่มันถั่วหลายหลาย อืม อืม แซ่บมาก อืม กุ้ง อืม อืม ลวกมันน้อย ผักเนาะ อืม อัดเดี๋ยวนี้ แดดมันส่องสะท้อนเนี่ย อืม อืม เผ็ดมากอะ อย่านะอย่าหล่น หันหันหัน เออ อืม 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 ไก่ย่าง อืม ผักบุ้ง ผักบุ้งนา ผักบุ้งจริงหรือผักบุ้งนา บ่สำบายอาทิตย์หนึ่ง พี่น้อง โอ้ย เสียงปากจนบ่มีแหบหลาย อันนี้ไข้แน่เลยพี่น้องไปซักยามาละ รู้สึกเรากินแล้วเผ็ดมากเลย เออ
เผ็ดแต่ว่าลิ้น
อืม
พอแล้วอย่างนั้นเลย
บ่แม่นอิ่มเด้อพี่น้องมันเผ็ด โอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ยังเหลือได้จากพี่น้องสาวในกินหลังไม้เด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวในเด้อจ้ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้นิดนึงด้วยการกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีค่ะ